มาพี่น้อง สิพาซิมหัวหมู นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า นี่ส่วนหู ยายก็สิหั่นหั่นหั่นใส่ถาดไว้ แกงบ่พี่น้องจ้า มีน้ำจิ้มแล้วเด้ ยั่วๆ แล้วพี่น้องจ้า แกงบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่คะ โอ้ย คักขนาดเลย ยายตำเอง ฝีมือยายจ้า ใส่หอมโพะหนา โอ้ย คักขนาด ใส่มะนาวเข้าไป ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ โดนคักแล้ว บ่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย นึ่งพอดีพอดีเลย ซิมก่อนพี่น้อง เว้าแล้วน้ำยายใหญ่ <laughs> น้ำยายใหญ่เอาพี่น้อง <laughs> เห็นหงบ่ <laughs> อันนี้เป็นส่วน โอ้ย ส่วนเลาะจมูกมันบ่นี่ ปุ้นน่ะ น้ำจิ้ม โอ้ย ยั่วๆ เลยพี่น้องจ้า ยายตำเอง ฝีมือยายโจมจ้า มาเด้อ มาเด้อ <laughs> จิ้มก่อนหมู่ กินค่ะ แข็งเลย มีกินนะ บักพริกก็ได้ใจ เผ็ดคักขนาด บ่แม่นยายอ้วนนั่นจังซี่ติพี่น้อง มามักคักเหรอ เบิ่งนะ ตำเองแซ่บขนาดเลยพี่น้อง ใส่หอม น้ำจิ้มซีฟู้ด เอิ้นถืกบ่นะ สู้มือได้บ่ บ่อยากกินกับข้าวอีกแล้ว <coughs> ส่ำนี้ละจ้า มากินหัวหมูได้แล้วจ้า <coughs> ส่ำนี้ละพี่น้อง มันมืด